ไม่เป็นไรนะครับแม่
พี่มิทีนจะมารับไปดูหนังเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนิวเตรียมตัวรอนะคะ
จะเอาสีไหนดีนะ
แต่งตัวสวยจะไปไหนคะเจ๊
ก็จะไปดูหนังกับลูกสาวฉันนี่สิเธอเฝ้าร้านนะยายชมพู่
คุณมิทีนเขาชวนคุณนิวเขาไม่ได้ชวนเจ๊สักหน่อยเจ๊จะไปทำไมคะ
ฉันอยู่แต่ร้านฉันก็เบื่อจะแย่อยู่แล้ว ฉันก็อยากจะไปเที่ยวบ้าง
เจ๊ก็ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัวกับลูกสาวบ้างนะคะ
ฉันก็แค่ไปดูหนังกินข้าวด้วย ฉันไม่ได้ไปกีดกันอะไรเขาสักหน่อย
มาแล้วครับ
โอเคค่ะ พร้อมแล้ว
แม่ก็พร้อมแล้ว
อย่าบอกนะว่าแม่จะไปด้วย
ก็ไปสิ มีหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะ เพิ่งเข้าโรงแม่อยากดู โอ้แม่ลืมกระเป๋า ไปรอที่รถกันเลยนะ เดี๋ยวแม่มาแป๊บนึง
น้องนิวเป็นแบบนี้พี่ไม่ไหวแล้วนะ ตั้งแต่คบกันมา ยังไม่เคยอยู่กันสองคนเลย ไปไหนแม่ก็ไปด้วย พี่อึดอัดว่ะ
แม่มาแล้วจ้าไปกันเถอะ
ผมไม่ไปแล้ว
ทำไมล่ะคะพี่มิทีน แม่ก็แค่ไปด้วยทำไมพี่ต้องโมโหด้วย เรื่องแค่นี้เอง
งั้นนิวก็อยู่กับแม่เธอไปเลย พี่ไม่เอาแล้ว
พี่มิทีน แม่ ผู้ชายกี่คนแล้วที่ทิ้งหนูไปเนี่ย
โห10 กว่าคนเลยนะลูก ดีแล้วล่ะลูก เราจะได้รู้กันไปเลยแค่นี้มันก็ทนไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกลูก ไม่มีคนเอาก็อยู่กับแม่นะ
คิดตังค์หน่อยค่ะ
200จ้ะลูก
นี่ค่ะ
มีแบงค์ย่อยไหมลูก
ไม่มีค่ะ
อ๋อจ้ะอ่ะนี่จ้ะลูกทอน300 บาท
ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ
อ๋อได้ได้ลูก
อ๋อ หนูเพิ่งนึกได้ค่ะ หนูมีแบงค์ย่อยอยู่ เดี๋ยวเอาแบงค์500ขึ้นมา เอาแบงค์ย่อยไปนะคะ
อ๋อได้ลูก นี่จ้ะ
อ๋อ หนูลืมของอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เท่าไหร่คะ
อันนี้ 300จ้ะลูก
นี่ค่ะ
นี่จ้ะทอน200นะ
หนูขอถุงใส่ได้ไหมคะ พอดีอันนี้เพื่อนฝากซื้อ
อ๋อได้ได้
อ๋อ หนูมีแบงค์ย่อยอยู่พอดี300เลยค่ะ เอาแบงค์500คืนมาได้ไหมคะ ไม่ชอบพกแบงค์เยอะ
อ๋อได้จ้ะลูกได้ได้ นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบใจจ้ะลูก ไม่ต้องเสียถุงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
มันดูลิปค่ะวันนี้ วันนี้เอาลิปสีอะไรดีนะคิดกันเลยค่ะแม่ค้า
วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะคะ คุณพี่
วันนี้อารมณ์ดีนะคะคุณน้อง
<laughs> ทั้งหมด 268 ค่ะ คุณพี่
ฮะทำไมแพงจัง
ก็4อย่าง 268 ไม่แพงนะคะ คุณพี่
อ้ายไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นน่ะของฉันสองอย่างเนี้ย
ก็หนูหยิบมาจากในตะกร้าที่คุณพี่ถือมา
ฉันซื้อมาจากร้านอื่นเธอจะมาคิดเงินได้ยังไง มันไม่ใช่ของร้านเธอ
อะไร แต่งตัวก็ดี อย่ามาทำนิสัยลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้นะ
เอ๊ะอย่างนี้ฉันบอกว่าซื้อมาจากร้านอื่นพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไง
นี่มันของร้านฉันเนี่ยราชาวิซีครีมบวกเซรั่มใช้แล้วหน้าใสไร้สิวฉันขายอยู่
มันไม่ใช่ของร้านเธอ
จะไม่ใช่ได้ยังไง แล้วก็เนี่ยเห็นไหมดากอนบัตสกาเจลเจลแต้มลดรอยสิว ฉันขายอยู่ตรงนั้นน่ะไปดูเลย
เขาขายกันทั่วประเทศไม่ใช่มีแต่ร้านเธอที่ขายคนเดียวฉันซื้อแล้วฉันก็เดินมาตรงเนี้ย
ไม่จริงตอนที่คุณพี่เดินเข้ามาหนูไม่เห็นคุณพี่ถืออะไรเข้ามาเลย แล้วครีมสองตัวนี้หนูก็หยิบออกมาจากตะกร้าร้านหนู มันต้องเป็นครีมของร้านหนูเท่านั้น
โอ้ยยายแม่ค้าประสาทไปเปิดกล้องดูเลยไป
คิดเงินจ้า
247 ค่ะ ลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่แล้วจ้ะน้องใส่ถุงมาเลยค่ะ
เหลืออีกตั้ง 253 ลูกค้าไม่รับอะไรเพิ่มอีกเหรอคะ จะได้ไม่ต้องทอน
อ๋อไม่ละค่ะ เอาแค่นั้นละค่ะ
เดี๋ยวพี่รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะมีของให้ดู
เอาโอ้ยิ่งรีบๆอ่ะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มไหมคะ ปกติ 150 ตอนนี้ที่ร้านลดเหลือ100เดียวเองนะคะ
โอ้ยรุ่นนี้เหรอคะ ถูกนะเนี่ยลดเหลือ100เดียว ที่บ้านก็ใช้รุ่นนี้พอดี แต่ว่าพี่ปั่นจักรยานมาไม่น่าจะเอากลับไหว
หนูมีถุงใหญ่ค่ะ เดี๋ยวหนูใส่ให้
มันหนักไปไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวพี่รอหนูแป๊บนึงนะคะ
โอ้ยน้อง ทอนตังค์ให้พี่เถอะพี่รีบ
เออ งั้นตัวนี้ก็ได้ค่ะ เบาๆ ไม่หนักเซรั่มลดสิว 259 บาทค่ะ
เซรั่มลดสิว พี่จะ50แล้วนะ ไม่มีหรอกสิวอ่ะ
ก็เอาไปให้ลูกให้หลานก็ได้นี่คะ เพราะว่าหนูรวมแล้วมันเป็น 500 กว่าบาท หนูลดให้เหลือ 500 เอาไหมคะ
สรุปแล้วอ่ะ น้องจะขายให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ หนูอยากให้ลูกค้าได้ความคุ้มค่ากับการมาซื้อของแต่ละครั้งค่ะ
นิวถึงเวลาจ่ายค่าเทอมน้องแล้วนะ เตรียมเงินให้มันพร้อม
ทั้งงวดรถ ทั้งค่ากินค่าอยู่ค่าเทอมน้อง
ชมพู่เทอมนี้ตั้งใจเรียนหรือเปล่า อย่าให้เกรดตกนะ เดี๋ยวฉันจะอับอายขายขี้หน้า
จ้าแม่
พี่คะแนะนำแป้งให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
นิววันนี้อยู่ทำโอไหม
ทำค่ะเจ๊ ช่วงนี้ต้องรีบหาเงินค่ะ ชมพู่ตี 2แล้วยังไม่นอนอีกเหรอ
พรุ่งนี้มีสอบต้องรีบอ่านหนังสือถ้าเกรดตกเดี๋ยวแม่จะดุเอาแม่พี่นิวยังไม่นอนเหรอ
พี่ทำคลิปรีวิวอยู่น่ะ จะได้เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
โอ้ยวันนี้หมดตุนเลยอารมณ์เสียไม่หมานเลยวันนี้โอ้
แม่ทำไมเป็นสภาพแบบนั้น
ชมพู่ทำไมแกหัวฟูอย่างนั้น
เฮ้ยพี่นิว
สภาพแบบนี้จะไปทำงานยังไงเนี่ย
พี่นิวแม่เราไปเซเว่นกันเถอะ
เจลลี่ฟิตเยลลี่รสผลไม้ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน ช่วยให้ผิว bling ดูสดใสรส mixed berry อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อย่าปล่อยให้ผิวโทรมมาเติมความสดชื่นให้ผิวด้วยเจลลี่ฟิตคอลลาเจน
ซองละ20 บาทเองหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
คิดเงินครับ
99 ค่ะ
เจ๊ครับแก้วน้ำขายอยู่ครับ
ขายค่ะใบละ 39 บาท
เอาใบหนึงครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
อีแม่
ขโมยช่วยจับขโมยหน่อยค่ะ
มิทีนไปลักเอาหยังของเขามาลูก
เขาขโมยโทรศัพท์หนูค่ะอยู่ในมือเขา
ไปลักของเขาเฮ็ดหยังแม่คือบ่เคยสอนจังซี่
ขอเงินแม่กับว่าให้
แม่บ่มีที่มีแม่ก็ให้ไปเบิดแล้วสิให้แม่เอามาแต่ไส
มาเสีย
เอาโทรศัพท์คืนเขาเดี๋ยวนี้
มาขึ้นเดี๋ยวโทรศัพท์ไปขายไปเลี้ยงโม
ถ้าไม่คืนฉันจะแจ้งตำรวจ
เอามาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้เอามาเอาขึ้นมา
ขอเงินก็บ่เคยได้
เจ๊คะหนูขอเบิกเงินไปประกันตัวแม่หน่อยได้ไหมคะ
ชมพู่เหนื่อยมากพอแล้วนะหยุดเถอะ
แต่ยังไงแม่ก็คือแม่หนูนะคะเจ๊
เจ๊รู้แต่ก็ต้องให้เขาได้รับผลของการกระทำที่เขาทำ
หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะเจ๊
เงินเดือนของเธอเดือนนี้ เงินเนี้ยเธอซื้อนมให้ลูกแล้วก็ใช้จ่ายของจำเป็นได้ทั้งเดือนเธอจะเอาไปประกันตัวแม่เธอก็แล้วแต่นะแต่เจ๊จะไม่ให้เบิกล่วงหน้าแล้ว
เนียวชมพู่ล่ะ
คือว่าชมพู่ลาออกไปแล้วอ่ะ
ฮะชมพู่ไปอยู่ไหนอ่ะ
เราก็ไม่รู้อ่ะชมพู่ไม่ได้บอกเรา
ชมพู่ทิ้งเราไปทำไม
ขอบใจเด้อคุณนายที่ไปประกันตัวข่อยออกมา
ไม่เป็นไรหรอกแต่ฉันก็ไม่ได้ช่วยเธอฟรีๆนะเยพร
คุณนายเสียเงินน้ำข่อยบ่ข่อยบ่มีเงินในตอนนี้
ฉันไม่ได้จะเอาเงินแต่เธอต้องปรับปรุงตัวใหม่แล้วก็เลิกเล่นไพ่ เธอไม่สงสารชมพู่มันบ้างเหรอมันทำงานเพื่อเธอเพื่อลูกแล้วเธอล่ะทำอะไรแก่แล้วนะถ้าเธอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ฉันจะให้เธอไปเป็นหัวหน้าแม่บ้านที่บริษัทฉันส่วนนาดานะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ชมพู่ แม่ แม่เจ้าก็ได้ออกมา สบายดีบ้างออกมาได้จังไหนแม่คุณนายไปประกันตัวแม่ออกมา
ชมพู่
มีเทียนพาแม่มา
แม่
ลูกฮักไผแล้วมีความสุขแม่ก็ยินดีนำไอ้มาหาไปกินข้าวแล้วไปกินข้าวน้ำอ้ายไปมื้อแลงจึงมาหาแม่เด้อแม่ถ่ายอยู่บ้านเด้อ
เราจะดูแลลูกกับชมพู่เองนะ นิว อ่ะ
ค่าอะไร
ที่แม่ยายเอาไปเดี๋ยว คืนให้เอง
ไม่เป็นไรตัวเองเดี๋ยวเรารับผิดชอบเอง
ไม่ต้องคิดมาก แม่ชมพู่ก็เหมือนแม่เราแหละชมพู่เศร้าให้พี่มีความสุขได้ไงฮะนิว
ทำไมเราถึงไม่เจอผู้ชายดีๆแบบนี้บ้างนะ
วันหลังไม่ต้องมาส่งหรอกเดี๋ยวให้แม่มาส่งก็ได้
ไม่เป็นไร
ชมพู่ ไม่ให้ง่ายกับว่า
ร้านนี้แหละค่ะเจ๊
หนู คนชื่อชมพู่อยู่ไหมจ๊ะ
ชมพู่ยังไม่มาทำงานนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะมา
ไปก่อนนะแม่ ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
สิมาเครียดอีหยังอยู่นี่ มันบ่มีเงินให้มึงก็บ่ต้องคบมัน ก็ถืกแล้ว ไปเบิกเงินมาให้กูพุ้นน่ะ ยามมันสิต้องจ่ายต้องใช้ สิไปคิดนำมันเฮ็ดหยังผู้บ่าวนั่น
อ๋อ นั่นไงชมพู่มาพอดีเลยค่ะ
เจ๊ เออ กูไปแล้ว เลิกงานแล้วอย่าลืมเบิกเงินมาให้กูเด้อ กูไปแล้ว ฟ้าวแล้ว ฟ้าว ฟ้าว
เจ๊สวัสดีค่ะ
ชมพู่ คุณผู้หญิงคนนี้เขามารอนานแล้ว
สวัสดีค่ะ มีธุระอะไรกับหนูไหมคะ
เธอใช่ไหมที่ชื่อชมพู่ ลูกยายพร
ใช่ค่ะ
เจอตัวก็ดีละ แม่เธอมากู้เงินฉันแล้วไม่จ่าย
จริงเหรอคะ แม่กู้ไปเท่าไหร่คะ
3 เดือนที่ไม่ได้จ่ายรวมทั้งต้นทั้งดอกเป็น 99,999 บาท
ฮะ นี่ถือว่าฉันเนี่ยใจดีมากเกินไปแล้วนะ ฉันให้เวลาอีกแค่ 3 วัน ถ้ายังไม่มาจ่าย ก็เตรียมตัวไปนอนสะพานได้เลยนะ
แม่
เอ้า เป็นไรนี่
มิทีน แม่ชมพู่ไปกู้เงินมาเกือบแสน เธอต้องช่วยชมพู่นะ
ไปก่อนเด้อแม่ ตอนแลงอย่าลืมมาฮับเด้อ
เออ นมลูกมึงเบิดแล้วเด้อมื้อนี้
เบิดละสิเฮ็ดจังได๋ เดือนนี้เบิกเจ้ไปสามเทื่อแล้ว
ห่วย 10 เทื่อก็เบิกโลดแล้ว คันบ่เบิกใส่ลูกไปขอทานทางไหนกิน
ชมพู่
คุณมาทำอะไรอีกเนี่ย
ผมแวะมาทางนี้ ผมซื้อข้าวมาให้ครับ ผมลืมข้าวอยู่ในรถ เดี๋ยวผมไปเอาให้นะ
ผู้ใดเห็นชมพู่มันมามักมึงติ คือเป็นตารวยแท้ โอ้ มีรถใหญ่พุ้นตินั่น
เฮาบ่สมเขาดอกแม่ เขามันลูกคนรวย
รวยตัวหังดี คันมึงได้มันเป็นผัวนั่น ลูกกับแม่สิได้สบาย
หนูทั้งจนทั้งลูกติด แม่เขาบ่มักหนู
ก็ซ่าง เอาลูกมันบ่ได้เอาแม่มัน
ยายแก่ขี้พนัน สอนให้ลูกสาวมา